สวัสดีค่ะ นางสาวจิดาภาพลพิทักษานนท์ มาจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาวิทยาศาสตร์และการจัดการเทคโนโลยีอาหารนะคะ ได้รับทุนฝึกประสบการณ์วิชาชีพมา ห้าหมื่น โดยแบ่งเป็นทุนของคณะ สามหมื่น และทุนของมหาลัย สองหมื่น ค่ะ โดยเราได้มาฝึกที่ National Pingtung University of Science and Technology ประเทศไต้หวันนะคะ
สิ่งที่ต้องใช้ในการไปต่างประเทศนะคะ หนึ่ง คือวีซ่าค่ะ โดยเราสามารถขอความช่วยเหลือทางสำนักสหกิจได้ค่ะ พาสปอร์ตในการเดินทาง และผลสอบวัดระดับความสามารถภาษาอังกฤษค่ะ โดยเราบิน flight ตรงจากสนามบินดอนเมืองไปลงที่สนามบินเกาสงเลยนะคะ พอมาถึงแล้วก็จะเจอกับพี่คนไทยของมหาลัยมารอรับนะคะ หรือบางทีก็จะเจอรถแท็กซี่ที่ทางมหาลัยได้เรียกเอาไว้ให้มารอรับและส่งตรงไปที่หอค่ะ พอมาถึงแล้วก็รับกุญแจเข้าหอ และหลังจากนั้นก็มารายงานตัวที่ห้องแลบค่ะ ในสัปดาห์แรกก็จะได้สังเกตการณ์และเรียนรู้การใช้เครื่องมือต่างๆ ค่ะ และต้องเขียน proposal ก่อนที่จะได้ปฏิบัติจริงๆ นอกจากการทำแลบแล้วเราได้เข้าร่วมกับกิจกรรมมหาลัย แล้วก็ได้ไปท่องเที่ยวที่สวนน้ำ Dome of Light และ Sun and Moon Lake ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะขอขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษา พี่เจ้าหน้าที่ และขอบคุณสาขา คณะ และมหาลัย ที่ให้โอกาสเราได้ไปฝึกงานที่ต่างประเทศค่ะ